คุณครู เรียกเอาออก เปิดหนังสือค่ะ
เปิดหนังสือหน้า
เปิดหนังสือ
สี่มีเลขสองกับเลขสี่นะคะ หน้านี้เลยนะคะลูกยี่สิบ
เลขสองไป
สองกับเลขสี่
เห็นแล้วนะยี่สิบสี่แล้วลูก
ไม่เอา
เออไม่เอาได้ยังไงล่ะ เห็น อยากเรียนไหมเนี่ยคุณครูเขาก็เรียนกันนั่น
อ่าเพื่อนๆในห้องนะคะ
จะเอาอะไร เอาให้เขาที่ตุ๊กตามาที่มันกด ไว้ แจ็คชุดแม่
ในหน้าดูบนกระดานนะคะ อ่ะที่เลขอะไร อันนี้นะคะ
อ่ะ
เก่งมาก
เรียนสอง
เลข
ครูบอกให้ดู
อ่ะต่อไป ต่อไป ต่อไป ต่อไป
โอ้
เลขแปดต่อไป
แปด
เลขเลขอะไร
ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นเลขไทยใช่ไหมคะลูก
เลขอะไรบอกคุณครูเลขเก้า
เก้า
เด็กๆทางบ้านเห็นที่คุณครูชี้ในบนจอโปรเจคเตอร์ไหมคะ
นี่
เห็นไหมคะ
เก้า
อ่ะ ต่อไป
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
ไม่ไม่เห็นชี้
เลขสองอะไร
หนึ่
เลขสองไทยใช่ไหมคะ
ง สอง หนึ่ง
สอง
เลขสองอะไรเดี๋ยวสิ
ไทย
สอง
พูดดังๆ
หนึ่ง
อันนี้
สาม
ไปเลข
นี่เลขอะไร
ไทย
ต่อไปเลข
นี่เลขอะไร
สี่ไทย
ต่อไปเลขอะไรลูก
สามไทย
ดูที่ครูชี้นะคะลูก ต่อไปเลข
อาปี
เลขแปดไทย ต่อไปเลข
ห้าไทย
นะไม่ใช่เลขนี่เลขอะไร
หกไทย
ห้าไทย
ห้าไทย
นี่เลขอะไร แปด
แปดไทย
ถ้าเด็กๆพูดตามและตอบได้เด็กๆก็จะจำได้
นี่เลขอะไร เลขอะไร เลขอะไร
นะคะลูก
เจ็ดไทย
อ่ะ
เจ็ดไทย
เด็กนะคะ
นี่เลข
เก้าไทย
เด็กๆโยงเส้นจับคู่ตัวเลข เลขอาราบิกกับเลขไทยอ่ะจับคู่ตัวเลขที่เหมือนกัน
อ่า
เลขหนึ่งต้องจับคู่กับเลขอะไรคะลูก
เออ
สอ
เฮ้ยเลขอะไรอะไร
ง
เลขเลขหนึ่งก็ต้องจับคู่ก็ได้ลูกก็เลขหนึ่งสิลูก เลขหนึ่งไทยก็เลขอาราบิกเนี่ยเห็นไหมมันถึง
เลขหนึ่งไทยก็เลขหนึ่ง
อาราบิก
เลขสองไทยก็เลขสอง
อาราบิก
สามก็สาม
เออต้องอย่างนั้น
สี่ก็สี่
จะไปหนึ่งคู่กับสองไม่ได้
ห้าก็ห้า หกก็
อืม
หกเจ็ดก็เจ็ด แปดก็แปด เก้าก็เก้า
เลข
สิบ
คู่กับเลข
เจ็ด
เลขแปดต้องจับคู่กับเลขแปด
อืมถูกต้อง
เลขเก้าต้องจับคู่กับเลข
เลขเก้า เลขเก้าระบิดคู่กับเลขเก้าไทย
นี้เด็กๆเงยหน้าขึ้นแล้วหยิบดินสอขึ้นมาช่วยให้คุณน้ำตาลดูหน่อย
อืม
อ่ะชูดินสอขึ้นมา ชูดินสอขึ้นมา
เรียนแบบมา
อ่าชูเสร็จแล้วไหนใครเจอเลขหนึ่งแล้วจิ้มดินสอไปที่เลขหนึ่งค่ะ
อืมขีดมาที่เลขหนึ่ง เลขหนึ่งอยู่ไหน ตรง
สาม
กลม อ่าถูกต้องอ่าเดี๋ยวฟังคุณครูฟังคุณครู
อ่ะหนึ่งเสาธงอยู่ตรงไหนใครเจอหนึ่งเสาธงแล้วหนึ่งเสาธงเราต้องลากไปหาเลขอะไรคะ
นี่นะนี่นะ
เลขหนึ่งไทยอ่ะเด็กๆดูบนกระดาษ
ใช่
หนึ่งเสาธง
อืม
ลากไปหาเลขหนึ่งไทย
เนี่ย อ่าถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่า
หนึ่งเสาธง
อันนี้เลขสอง
อ่ะเด็กๆต้องดูบนกระดานไม่หันไปหาเพื่อนลูก
ดูกระดานอ่าเลขสอง
เสาธง
เลขสองเลขสองระบิดต้องโยงไปหาเลขสองไทยเลขสองไทยอยู่ไหน
หาเลขหนึ่ง
อ่าถูกต้องอ่า
เจอแล้วลากเลย หนึ่งเสาธง ลากไปหาหนึ่งไทย ลากไป
อืม
เก้า เยี่ยมมาก อ่ะใครเสร็จแล้วชูดินสอชูดินสอขึ้นเลยอย่าเพิ่งเขียน คุณครูจะได้รู้ว่าเด็กๆเสร็จแล้ว
อืม อืมตัวแข็ง อืม
อ่ะเอ็ดดี้เสร็จหรือยังคะเสร็จแล้วหนูชูดินสอขึ้นก่อนค่ะ อ่ะ อ่ะรอเพื่อนก่อนรอ มีนาก่อน อ่ะใครเสร็จแล้ว
เลขอะไรเนี่ย
สาม
มา เดี๋ยวคนดิ
สาม
เด็ก
อ๋อ
ๆนะคะ เลขสองอะไรคะ
เลขสองอะไรลูก
สอง
เราต้องลากไปหาเลข
สองอะไรอืม
สองอาราบิก
อืม
และเรา
สองไทย
ของไทยเลขของไทยอยู่ตรงไหนนะ
อืม อืมจำคุณครูสอนลูก
อยู่ข้างบนสุดเลยใช่ไหมคะลูก อ่ะจิ้มเลขสองก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
จิ้มเลขสองก่อนจิ้มเลขสองอาราบิก อ่ะเราจิ้มไปที่เลขสองอาราบิกก่อนนะคะ
อืมแล้วแล้วคุณครูจิ้มเลขสองเคยดูเคยดูคุณครูอ่าจิ้มเลขสองก็แล้วบิดไปหาเลขสองไทยเห็นไหมลูกเห็นไหมคะเหมือนเราปะ
แล้วก็ลากไปหาเลขสอง
เหมือนค่ะ
อืม
ไทยมองไม่เห็นใช่ไหมลูก
อืม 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 ไม่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครูเอลดีเสียครูเอลว่า
อ่านี่ไงคะ เลขสองอาราบิกลากไป
อันนี้เลขสี่ เลขสี่จะไปโยงหาเลขสี่ไหน
สี่
อืม
เลขสองอาราบิกลากไปหาเลขสองไทยค่ะ
ยกให้ครบอย่างนั้นละลูก โอ้ตรงตรงสิ เราต้องโยกไม้โยงไม้ โยงมาปื้ดอย่างนี้สิลูกอย่าโยงอย่างนั้นต่อนี่ก่อนต่อนี่ต่อเลขสามก่อน อืม ต่อก่อนต่อให้ดี นี่ สองหนูก่อนสิเออครูก็ยังสอนแค่เลขสองเลยยังไม่มาถึงเลขสามเลย
ทุกวันเลยหนูชอบทำก่อนไม่เคย
เดี๋ยวก่อนสิคอยคุณครูก่อนสิ
อ่ะเด็กๆ
คอยคุณครู
ก่อนถ้าเด็กๆคนไหนยังทำไม่ได้ต้องรอคุณครู
เนี่ยโยงไปทำไมตรงโน้นเลยล่ะ มันใช่ที่ไหนอะแกจะโค้งมาทำไม
ต่อไปเลขนี้
หนูก็ไม่มาอย่างนี้เลยล่ะ
อ่ะใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นเดี๋ยวคุณครูต่อไป
ไม่ไม่ใช่เลย ไอ้เสร็จยกมือขึ้นอ้าว
อาราบิกเลขสองไทยต้นข้าวดูกระดานด้วยค่ะลูก เลขสองอาราบิกโยงไปหาเลขสอง
ไปเลขสี่ มาทางนี้ ไปเห็นตุ่มไหมเนี่ยอนุเขียนจากตรงนี้ไปนู่นไปละ ที่จริงหนูต้องเขียนจากทางโน้นมาหาถึงจะถูก ถูกไหมคะเออ จะไปโยงโค้งไปทำไมไม่ใช่
สองอาราบิกต้นข้าวหาเลขสองอาราบิกลากไปหา
ต้องคอยคุณครูก่อนครูยังสอนไม่ถึงเลย เดี๋ยวก็แค่เลขสองเอง ใช่ไหม ต้องคอยคุณครูก่อนยังไม่ต้องโยง
เลขสอง
ไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอเลขสอง
เลขสองอาราบิกลากไปหาเลขสองไทยนะคะอ่ะต่อไปใครเสร็จแล้วไหนใครเจอเลขสามแล้วดินสอจิ้มไปที่เลขสามแล้วก็เงยหน้าดูบนกระดาน ใครเจอเลขสามแล้วก็จิ้มเอาดินสอจิ้มไปที่เลขสามอาราบิกนะคะ
เลขสามอยู่ไหนลูก เลขสาม อะไร อ่ะ เลขสามเนี่ยจ้ะเลขสามอะไร
เอาดินสอ
หกหก
ลงเลขสาม
เลขสามอะไร
แล้วเงยหน้ามอง
เลข สาม
อย่าเพิ่งเขียนแล้วเงยหน้ามอง
ปิด
อืม
เลขสามอาราบิกต้องโยงหาเลขสามไหมคะลูก
อ่าให้ชี้เขาให้ชี้ไปที่เลขสาม
ให้ดูบนกระดาน
อืม
สองอารา
เลขสามอะไรเลขสามไม่ได้บิดโยมมาหาเลขสามอะไรบอกคุณครู
จะมาหาเลขสาม
สองอาราบิก
ให้
สามอาราบิกต้องโยงหาเลขสาม
สามไทย
สามอะไรคะลูก สามไทยอ่าลากเลขสามอาราบิก
ฟังคุณครูฟังคุณครู
เวลาคุณครูให้ชี้อะชี้แล้วก็ได้มาหาสามไทย
อ่าลากไปหาเลขสามไทย
อืม มามา
ไหนใครเห็นแล้ว
ถูกต้องป่ะ
อาราบิก
ถูกค่ะ
ใครจะได้ยกมือ
มาหาสามไทย
อ่าเลขสาม สามอาราบิกลากมาหาสามไทย
ประเด็นนักเรียนมาเรียนไปเรียนเยอะแล้วเนี่ยของคุณครูเอลก็คุณครูเขาสอนห้องเดียวกันอะ
เก่ง มาก ค่ะลูก
เรียนเรียนเยอะ
สามอาราบิก ต้นข้าวสามอาราบิกค่ะสามหยักหยักลากมาหาสามไทย
สามไทย
อืมต้นกาก็ไปเรียนแล้ว
หนูหาเลขสามหยักหยักเจอแล้วหนูมาหาสามไทยสามไทยอยู่
เลขสามหยักหยักใช่ไหม เลขสามอาราบิกก็เลขสามหยักหยักมันเลขเดียวกัน
หาเลขสาม
ก็มาเลขไทยใช่ไหมลูก พอแล้วโอเคลงเลยเออ
ใครเสร็จแล้วชูนิ้วสองขึ้น เก่งมาก
อืม
ค่ะอาช่วยสอขึ้น
ทีนี้ก็เลขเลขอะไร เลขอะไร
สี่
สีอะไร
สี่
ตัดการอยู่ไหนคะ
อาราบิกสี่ตัดกัน
ทีนี้อ่ะดูหน้าดูกระดานก่อนลูก
อืม
สี่ไทย
เออเก่งเก่งเก่ง
เลขสี่ไทยอยู่ตรงไหนคะลูก
อ่ะมาตรงไหนตรงไหนชี้คุณครู
ตรงนี้ค่ะ
สีจัดการน่ะอยู่ตรงไหนสีจัดการ
ไปหาเลขสี่ไทย
สีจัดการอยู่ตรงไหน อืมนี่เลขสีไทยไม่ใช่สีจัดการอยู่ตรงไหนอืม
อ่า สี่ตัดกันไปหาเลขสี่ไทย อยู่ข้างบนค่ะลูกเลขสี่ไทยอยู่ด้านบน
อืม อ่า แล้วก็เลขเลขอะไร
ล่างเลข
ห้าไทย
เออห้าอะไร
ห้าอาราบิก
ไทย
ห้าแล้วบิด
ห้ามีหลังคา
เออแล้วก็มาหา
ห้าไท
มาอย่าโค้งไปทำไมล่ะเราก็ต้องตรงมาเฉยๆตรงมามาหานี่
ย
ลากตรงๆจะโค้งไปทำไมอ่ะ นี่ยังลากตรงๆมาอย่างนี้อย่างนี้สิลูกลองลองดิ ทางโน้น อืมลองลองดิเออตรงมาเอออย่างนั้นน่ะเออ เออจะขึ้นไปทำไมเอออย่างนี้ก็พอได้อยู่อ่าถูกต้องเอาอันนี้ปิดเดี๋ยวที่จะเปิดเอาออกเอาไหมแม่ยายทับไว้พัดลมจะได้ไม่โดน เดี๋ยวคุณครูถามก่อนนะ อืม
มีหลังคาแล้วคะ
ไม่คุณครู เลขอะไร ห้ามีหลังคา
หลังคา เจอยังคะ
เดี๋ยวมาหาเลย เราก็มาหาเลขห้าอะไร
ห้าไทย
เอ๊ะ ตรงไหนคะ
สัญญาณมันไม่ค่อยดี
ที่เลขห้ามีหลังคา
เวลาพูด
เลขห้าเลขห้าอะไรลูกเลขห้าอะไรลูกเลขห้าอะไรบอกคุณยายดิ
ห้าอาราบิก
ตรงนี้
เออก็มา
ห้า
อ่าแล้วเด็กๆก็ลาก
ค่ะ
เราโยงมา ลากมาหาเลขห้าอะไรเลขห้าอะไรลูก เลขห้าอะไรก่อนดิ
หาเลยค่ะไทย
เออเออ
แบบนี้
เนี่ยเห็นไหมคุณครูโยงเห็นไหมเหมือนกันป่ะ
หลังคาลากไปหาห้า
อืม แล้วนี่เลขอะไรคะ
หก
อ่าเลขหกอะไร
หกอาราบิก
หกอะไร
หกหัวลง
แล้วก็ลากมาหา
หกไทย
เออ ให้ดีให้ดีตรงๆนะตรงๆนะอย่าโยงคดนะ
ตรงไหน
อ่าถูกต้อง
ยายาคุคุคุ
เป็นเด็กยัง เราเรียนเยอะๆเห็นไหมเป็นครูอย่างคุณครูเนี่ยอย่างคุณครูน้ำตาลคุณครูเอลนะเพราะเขาเรียนเยอะก็หนูเพิ่งจะเรียนเนี่ยจะเป็นคุณครูได้ยังไงต้องเรียนเยอะๆจะได้เป็นคุณครูเข้าใจไหมคะ เรียนเยอะๆแล้วต้องจำเลขได้ด้วยนี่เป็นเลขอะไรนี่
เรียนต่อไปเลข
นี่เป็นเลขอะไรจำได้ไหมเลขอะไรบอกคุณครูดิ เลขหกอะไรบอกคุณครูถามเนี่ย
เลขหก
ตรงไหนชี้ดูบน
เลขหกอะไรบอกดิ
เลขหก
กระดาน หกหัวลงเลขหกไทยอยู่ตรงไหน
มองคุณครู
เลข
คะ
หก
อยู่ด้าน
เลขหกไทยอยู่ตรงไหน
บน
เลขหกเก้าอยู่ตรงนี้
ลากเลขหก
แล้วก็หกอาราบิกหกหก
หัวลงไปหาเลขหกไทย
ใช่
เลขหกหัวลง
ดูว่าหนังสือฟังคุณครูด้วยสิ
หกหัวลงลากไปหาเลขหกไทยชี้ครับเลขหกหัวลง
หาหกไทยดูกระดานเหมือนครูนะ
หกหัวลงอยู่ตรงไหน
หกหัวลงลากขึ้นไปหาหกไทย
หกหัวลงอยู่ไหน ลากมาหาหกไทยอยู่ตรงไหน
อ่าหกหัวลง
ไหนหกไทยอยู่ตรงไหน
ต้นข้าวหกหัวลงค่ะลูก
จำให้แม่นนะเดี๋ยวคุณครูถามจะได้ตอบถูก
อ่าหกหัวลงอยู่ไหนคะถูกต้องลากขึ้นไปหาหกไทย
ลากขึ้นมาหาหกไทยนี่เห็นไหมอ่าในนี่เลขอะไร
ลากขึ้นมา
เจ็ด
เลขอะไร
ใช่ถูกต้องเก่ง
ไทย
เจ็ดอะไร
มาก
เจ็ดอาราบิก
เจ็ดอะไร
เจ็ด
แล้วสอน
เจ็ดอะไรลูกนึกให้ดี
เจ็ดไม้ตะพุด
เออเออลากมาหา ลากมาหา
เจ็ด เจ็ด เจ็ดไทย
อ่าจูงมา
อ่ะข้อต่อไปเจ็ดอะไรคะ
เจ็ดอะไรบอกครูดิ
เจ็ดอาราบิก
เจ็ดอะไรอีก
อ่าเจ็ดอาราบิหรือเจ็ดไม้ตะโพดอ่ะดูเลขเจ็ดไทย
เจ็ด เจ็ดไม้ ตะพุด
เออ อยู่ตรงนี้อ่าฉีกมาที่ครูมาที่นี่เลขเจ็ดอะไร
ลูก
เจ็ดไทย
โยงมาตรงตรงตรง
กับเจ็ดไทยอ่ะลาก
เออถูกต้อง
ลงมาหาเจ็ดไทย
อืม อ่านี่เลขอะไร
แปดอาราบิก แปดเว้นตา
ลากเจ็ด
โยงมาหา
ถูกต้องครับ
หาแปดอะไร
เจ็ดอาราบิกลงมาหาเจ็ดไทย
แปดอะไรเนี่ย
มหาแปดไทย
อืม
เจ็ดอาราบิกไหนลูกต้นข้าว
อืมเจ็ดอะไรบิด
เจ็ดไม้ตะโพด
เจ็ดอะไรโพส
เจ็ดไม้
อ่าลาก
โพส
เจ็ดไม้ตะพด
แล้วก็มาหาเจ็ดอะไร
เจ็ดไทย
เออโอเค อืม
แปดไทย
นี่
แปดอาราบิก
ต่อไป
แปด
แปดเป็นเว้นตา
เออ
ต่อไปแปดอะไรคะลูกแปดอาราบิก
แล้วก็มาหาอะไร แปดบอกเลย
แปดเว้นตา
แปดอะไรคะ
อืมแล้วก็มาหา
แปดแรก
แปดไทย
แปด
ตอบมั่วกันเนาะ
เลขแปดอะไรเอ่ย
บอกคุณครูก่อน
ติ๊กตอกติ๊กตอก
แปดอะไรเนี่ย เออแปดอะไรคุณครูถามติ๊กตักติ๊กตักแล้วแปดอะไรบอกที่แปด
แปดไทยแปด
นี่แปดอะไรนี่แปดอะไร
แปดอาราบิก
ตอกที่นูเลย
แปดเป็น
ติ๊กตอกติ๊กตอกที่มีที่นู
เว้นตา
แล้วก็โยงมาหา
เลย
แปดไทย
เออโอเคแล้วนี่
หาแปดไทยเก่งมากค่ะ
เก้าไทย
เก้าอะไรเนี่ย
เก้าอาราบิกเก้าหัวขึ้น
เออแล้วก็โยงมาหา มาหาเลขอะไร
เก้าไทย
อ่าโอเคดาว
เก้าไทยเจ็ด
อืมเออโอเค
ไทย ไทย ห้า
ไปฟังคุณครูก่อนอ่าทีนี้ฟังคุณครู คุณครูยังโยงไม่เสร็จเลย ผมโยงเลขแปด เป็นเลขแปดระเบียบเลขแปดแว่นตาโยงมาหาเลขแปดอะไร
ได้นะ
เลขแปดอะไรลูก เลขแปดอะไรเนี่ย โยงมาหาเลขแปดอะไร
แปดไทย
อ่าฟังคุณครู
เก้าไทย
เลข เก้าทีแรกตัวแรกเก้าอะไร
เก้าอา
แค่เก้าค่ะ
ราเบต
พูดดังๆ
เก้าหัวขึ้น
เก้า ไทยเลยค่ะลูก
แปดด้วยไทยมาหาแปดไทย
นี่ก็ยังโยงมาหาเลขเก้าอะไร
หัวขึ้น
ตรงนี้ลากไปหาเลข
โยงมาหาเลขเก้าอะไร
เกือบปวดหัว เอ้ย
เลขตาว่านี้
เราตั้งใจเรียนไม่งั้นไม่ไปโรงแรมนะ วันนี้วันศุกร์แล้วเรียนวันสุดท้ายแล้ว
โอ้ย
อืมแล้วนี่ระบายสีที่เนี่ย ลากเส้นตรง ลำดับจากสิบ
แม่ก็เรียนเสร็จแล้วไหม
หนึ่งถึงสิบ
เนี่ยได้
หนึ่งถึงสิบ ระบายสีให้สวยงามด้วย
นั่งมานั่งนั่ง มานั่งนั่ง
เด็กๆคะใครเสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะลูก
ก็ต่อไป
อืม เนี่ยเขียนตามรอยปะเนาะอืม
หนูอาจจะ เขียน
ใช่ที่ไหนล่ะตรงนี้เขาเขียนว่า
ต้องต้องต้องทำ
อ่าไหนใครเจอหน้านี้แล้วบ้างคะ
ลากเส้น บอกคุณครูที่เจอยัง บอกคุณครูที่
อ่าใครเสร็จแล้วเปิดมาหน้านี้เลยค่ะ
เจอยังบอกคุณครูที่
เจอแล้วค่ะ
พูดดังๆครูจะได้ได้ยินหน้าที่เท่าไหร่เนี่ย
อ่า
หน้าที่ห้า
เด็ก
ไอ้เลขอะไร
เด็กๆดูบนกระดานเด็กๆในห้องดูบนกระดาน
สองกับห้าอ่านว่ายี่สิบห้า
ยี่ห้า
สองกับห้านี่เลขสองใช่ไหมใช่ไหมดูสิ สองอะไร
สองอาราบิ
เดี๋ยวก็เลขห้า
สอง
เห็นรูปเรือไหมคะ
อา
พยักหน้าชี้
อ่ะดูนะคะดูบนกระดาน
เอานิ้วมาชี้ไว้ตรงนี้
รูปเรือตรงนี้มีเลขอะไรบ้างคะลูกเลขอะไร เลขหนึ่งเลข สอง เลขสามเลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ดชี้ตามครูลูกเลขแปด เลขเก้า เลขสิบ
สิบ
เอาใหม่ไหนชี้พร้อมกัน
ไม่ชี้ละลูก
เอานิ้วขึ้นมาค่ะ
ชี้สิคะชี้นิ้วนี่หนึ่ง
เอานิ้วมือขึ้นมา
ชี้สิคะนิ้วมีไหมเออหนึ่งนี่หนึ่ง
อ่ะชี้ไปที่เลขหนึ่ง เจอเลขหนึ่งยังเอานิ้วมือค่ะชี้
หนึ่งแล้วก็สองสามสี่
ยังไม่ได้ทำชี้ชี้เอานิ้วนิ้วนิ้วขึ้นมา
ชี้ไปเรื่อยๆก่อนชี้หนึ่งก่อน
อ่ะเลขหนึ่งอ่ะเลขสองเลื่อนมือมาชี้เลขสอง
ชี้เลขสอง
เลื่อนมือมาชี้เลขสองในหนังสือตัวเองค่ะ
นี่ดู
เลื่อนมือมาชี้เลขสองในหนังสือตัวเอง
หนึ่งมาสองมาสาม
อ่ะเลขสองอันนี้คุณ
มาขยับมาหนึ่งสอง
อันนี้หนังสือของคุณครูน้ำตาลนะคะอ่ะใช้นิ้วนิ้วชี้
อ่านสี
อ่ะชี้ไปที่เลขหนึ่ง
มาหนึ่งมาหนึ่ง มีสอง
ไหนใครชี้แบบคุณครูน้ำตาลแล้วบ้าง
เลขหนึ่งชี้
ชี้ไปที่เลขหนึ่งอ่ะต่อไปชี้ไปที่เลขสอง
เลขสอง ชี้ตรงนี้
เลขสองอยู่ไหนคะชี้ไปที่เลขสาม
มาตรงจุดมาตรงจุด
อ่ะชี้ไปที่เลขสี่
เลขสี่
เลขสี่ชี้ไปที่เลขห้า
เลขห้า
ชี้ไปที่เลขห
ไปสอน
ก ชี้ไปที่เลขเจ็ด อ่ะชี้ไปที่เลขแปด ชี้ไปที่เลขเก้า ชี้ไปที่เลข
จับดินสอพอคุณจับนี่ไม่จับเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สิบ อ่า เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าหนึ่งถึงสิบอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆหยิบดินสอขึ้นมา
เลขที่สอง
ดินสอจับให้แน่น
อ่ะหยิบดินสอขึ้นมาเอาดินสอจิ้มไปที่เลขหนึ่ง
อ่ามาดู
อ่าดูหนังสือตัวเองนะคะเอาดินสอจิ้มไปที่เลขหนึ่งเพราะว่าอะไรคะ
ดินสอจิ้ม
เรือไม่สมประกอบใช่ไหมลูกตอนนี้เรือมีเส้นที่ขาดหายไป
จิ้ม อ่ะจิ้มจิ้มจิ้ม
นะคะ อ่าเรือมีเส้นที่ขาดหายไปเด็กๆต้องเติม
จิ้มมาหนึ่ง
เส้น ตามตัวเลขเรียงตามลำดับโดยการ
ลากไปเลยเอาเอาลากไปเลย
โดยการอะไรคะ
ลากยาวไปเลย
ลากจากเลขหนึ่งไปหาเลขสองลากจากเลขสองไปหาเลข สามลากจากเลขสามไปหาเลข สี่ ลากจากเลขสี่ไปหาเลขห้าอ่าลากเลยเอาดินสอจิ้มไปที่เลขหนึ่ง
เหลือหนึ่ง
คุณครูน้ำตาลดินสอจิ้มมาที่เลขหนึ่ง ลากไปหาเลขสอง ลากไปหาเลขสาม ลากไปหาเลขสี่ ลากไปหาเลขห้า
เขียนตามรอย
ลากไปหาเลขหก
มาตรงจุด
ลากไปหาเลขเจ็ด
หนึ่ง
ลากไปหาเลขแป
สอง
ด
สาม
ลากมาหาเลขเก้า
เลย
ลากมาหาเลขสิบอ่ะคุณน้ำตาลได้เรือแล้วเก่งมากเลยตอนนี้
นี่เขียน
อ่ะ
เขียน
ชี้ลูกเราดินสอ
เขียน
เราเก่งมากเลย
เราดินสอ
ห้ามาหกห้ามาหก
เราดินสอ
ห้ามาหก
ลากไปหาเลข
ห้ามาหกเขียนเขียนตามรอย
สอง ลากไปหาเลขสองอยู่ตรงไหน ลากไปหาเลขสอง
อ้าวเสร็จแล้วมาเจ็ด
ลากไปหาเลขสาม
มาเจ็ด
อ่าเสร็จแล้วเขียนตามรอยปะ
ลากไปหาเลขสี่
มือนี่เอาก ไว้หนูจะนั่งแบบนี้อ่ะ
ลากไปหาเลข
เนี่ยมาแปดมาเก้ามาสิบ
ลากไปหาเลขหกเลขหกไปไหน
เห็นไหม ให้หมดทุกตัวเลย
หก ลากไปหาเลขเจ็ด
ให้หมดทุกตัวเลย
หาเลขแปด เลขเก้าเลขสิบอ่าเสร็จแล้วเด็กๆเขียนตามรอยปะ อ่า
ตอนเห็น
เด็กๆเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งระบายสีนะลูก เขียนตามรอยจุดปะก่อนหนึ่งถึงอะไรคะ มีเลขหนึ่งเลขศูนย์
อะไร คุณครูบอกว่าไงคุณครูบอกให้เขียนตามรอยจุดปากคุณไม่ได้อะไรของคุณร้อน
เขียนสวยๆรอยจุดปะ ไม่ใช่
ร้อน ทำไมหนูไม่ฟังครู
อ่ะ
ไปเลย
เขียนตามรอยจุดปะนะคะลูก
ไปเลย
อ่าน้ำตาลเขียนให้ดูนะคะ
ครูน้ำตาลก็เขียนให้ดูบนกระดานที่ทำให้ดู
ตรงนี้ หนึ่ง
เห็นไหม เป็นเรือของคุณครูสวยเห็นไหมแล้วทำไมหนูไม่ทำตาม
สอง
หนูมาโรงเรียนหนูต้องนั่งทำตามคุณครูนะ
สาม
ไม่ได้นะคะลูก
สี่
สอนทำไมล่ะลูก
ห้า
อ้าวหนึ่งมาสองหนึ่งมาสองห้ามทำก่อนนะเวลาทำของที่เขาผิด
ห ก
หนึ่งมาสอง
เจ็ด
เนี่ยสองอยู่นี่ เนี่ยสอง เนี่ยมานี้
แป ด เก้า
หน่อยชอบทำงานก่อนเพื่อน
ศู นย์
หนึ่งลากมาสอง
อ่าเด็กๆเขียนตามรอยจุดปะใครเขียนตามรอยจุดปะเสร็จแล้ว
เขียนให้หน่อยมาสอง สองอยู่นี่ สองอยู่นี่หนูไปลากไปไหนไม่ใช่แล้ว
อ่าใครเขียนเสร็จแล้วระบายสีได้เลยนะคะลูกน้ำทะเลต้องสีฟ้านะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ หนึ่งลากมาหาสอง เก่งเก่งกัน สอง นี่ระบายน้ำนะ สองมาสาม ทีหลังต้องทำงานตามเพื่อนตามครูนะ สามอยู่นี่มองด้วยอยู่นี่เอาสองออกสิอยู่นี่ เนี่ยลบทุกหน้าเลย
น้ำสีอะไรคะน้ำสีอะไรลูก
สองมาสาม เริ่มตรงสองนี้มาสามสามอยู่นี่
น้ำสีอะไรคะน้ำสีฟ้า
ทำไมต้องวกมาแบบนี้อ่ะ
น้ำสีอะไรลูกน้ำสีฟ้า
ลากสอง ให้ตรงไปนี้เลยเอาลากใหม่
ชี้เขียว ชี้เขียนสวยๆ
สองมาสาม ให้มันตรงตามเส้นของคุณครูนี้ทำยังไงตรงมาเลยอะตอม
เขียนเสร็จแล้วระบายน้ำไปเอา
สองแม่ลากตรงมาสามมาลากทับไปเลยนี่ลากทับมานี่ลากสองทับมาสาม
น้ำทะเลต้องเป็นสีอะไรลูก
ทำไมเราลอกเส้นครูอีกแล้วเนี่ย
น้ำทะเลต้องเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ
สองลากมาสาม
ใช่ไหมคะบอกคุณครูดิ
ใช่ค่ะ
อืม
เด็กๆระบายน้ำทะเล
โอ้โห ระบายไปอีก อืมให้ดีระบายให้ดี
สามลากสี่ สี่ลากมาห้า แล้วห้าลากมาหก
น้ำทะเลสีฟ้านะคะลูก
หกมาเจ็ด
มีอะไรที่เป็นสีฟ้าอีกนอกจากน้ำทะเล
แล้วสองจุดที่เราจุดอีกแล้ว
ก้อนเมฆใช่ไหมคะอ่าตอนนี้เด็กๆระบายน้ำทะเลเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งระบายวางสีฟ้า
หกมา
ครับ
ไป
ใช่ป่ะสีป่ะ
ค่ะ
อืมอ่ะระบาย
อ่า ระบาย
เจ็ดมาแปด ทำไมไม่ตอบอ่ะตอบ เจ็ดมาแปด
อ่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ก้อนเมฆนะลูก อันนี้จะเป็นควันใช่ไหมคะควันที่มาจากเรือ
แปดมาเก้า
จะเป็นสีดำๆหรือเทาๆก็ได้นะคะ
ลากมาสิบ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า แบบนี้ น้ำทะเลสีฟ้า
สี่ไม่ว่าเลย ไม่ฟังครูเลย
แล้วชี้ระบายคุณครูระบายน้ำทะเลเสร็จแล้วลูกสีฟ้า
หาอยากจะ อะไร
ชี้ก็หยิบสีฟ้าระบายน้ำทะเล
ไม่นั่งแล้วก็อยู่
สีฟ้าระบายน้ำทะเลอ่ะเรือใครอยากได้เรือสีอะไรหนูก็ระบายเรือสีนั้นลูก
สี่สามแล้วมาสี่
สีฟ้าอยู่ไหน อ่าระบายน้ำทะเลกับน้ำตาลเห็นไหมคะน้ำตาลระบายน้ำทะเล อันนี้ น้ำทะเลระบายน้ำทะเลหน่อย
ใครอยากได้เรือสีอะไรระบายไปเลยลูกเอาทำไมใช้ที่สอนแล้วลูก ทำตามเพื่อน
ระบายน้ำทะเลอ่ะน้ำคือระบายน้ำทะเลสีอะไรก็ติ๊กสีฟ้า
เรือสีอะไร
อ่าระบายน้ำทะเลสีฟ้า เรือ
รอแป๊บนึงอะไร อะไรลูก เขียนสัญญาณอะไร
ระบายน้ำฟ้า
ไหน อ่าห้าละ อะไรไปตัวนึง
อ่าเด็กๆทางบ้าน เดี๋ยวคุณครูจะไปก่อนนะคะลูก อ่าเด็กๆระบายสีให้เสร็จนะคะ วิชานี้จะไม่มีการบ้านนะคะลูก เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวคุณครูจะไปดูเพื่อนในห้องเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครูก่อน
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เด็กๆระบายสีให้เสร็จนะคะลูก
บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
บายบาย
สวัสดีครับคุณ